ฮัลโหล วันนี้จะมารีวิว วิมานหนาม ตัวเองอะไปดูมาแล้ว5รอบละ แล้วก็ เอาความรู้สึกรอบแรกที่เราเข้าไปดูก่อนละกันเนาะ ออกมาก็คือ ว่างเปล่า เคว้งคว้าง มันเหมือนตกอยู่ในห้วงอะไรสักอย่างที่ตัวเองไม่สามารถเอาตัวเองออกมาได้ มันดิ่ง ดิ่งจริงๆแหละ แต่ว่ามันเป็นความดิ่งแบบไม่ได้มีข้อสงสัยนะ มันเป็นความดิ่งด้วยตัวอารมณ์ของตัวหนังจริงๆ ถ้าถามว่าเรื่องเนี้ย ใครเป็นคนผิดในมุมมองแอนมองว่าไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก ทุกคนเป็นด้านเทาหมด แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ความอยากได้อยากมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะความเห็นแก่ตัวในมนุษย์อะทุกคนมันมีเหมือนกันหมดเว้ย ฉันทำมาตั้งนานทำไมฉันถึงไม่ได้ ฉัน อยู่มาตั้งนานทำไมฉันถึงไม่ได้ ฉันเลือกแบบนี้เพราะอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนมีเหตุผลของตัวเองทั้งหมด ไม่มีใครแบบ ไม่มีเหตุผล ไม่มีตัวละครไหนที่มันไม่มีเหตุผลเว้ย แล้วก็ ทุกคนสลัดคราบความเป็นดารา ความเป็นทุกอย่างทิ้งหมดเลย ทำให้เรารู้สึกว่า มันมองเขาที่เขาเป็นเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย พี่แอนร้องไห้ตั้งแต่ตอนที่ทีเซอร์ขึ้นแล้วมันเป็นชื่ออิงฟ้าวราหะอะไรเงี้ย ถ้าพูดถึงพี่ฟ้า คือแอนอะเข้าไปในโรงแอนกลัวติดภาพมากว่าแบบฉันจะติดแม่กุหลาบเข้าไปไหมฉันจะติดไนท์เข้าไปไหมฉันจะติดภาพนางงามพี่ฟ้าเข้าไปไหมแต่พอเข้าไปดูปุ๊บพอเห็นตอนแรกที่เปิดตัวพี่ฟ้า เฮ้ย คนนี้เป็นใครอะ มันคือหมู แล้วเขาทำอะไรอะ ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทำไมเขาถึง ทนทำไมเขาถึงอยู่แบบนี้ทำไมเขาถึงแสดงกิริยาแบบนั้นอะไรเงี้ยคือมันทำให้เราเข้าใจทุกอย่าง ในเวลา ชั่วโมงกว่าๆได้ดีมากๆแล้วก็ มันสลัดภาพความเป็นอิงฟ้าทิ้งไปหมดเลยมันเหลือแค่หมูที่เราไม่รู้จักเขาเลย แล้วถ้าใครได้ดูรอบ2รอบ3เราจะเริ่มทำความเข้าใจกับตัวละครแต่ละตัวละครว่าทำไมถึงทำแบบนั้นเพราะฉะนั้นอยากให้ไปดูกันนะครับ